มาแล้วครับผลิตภัณฑ์น้ำมันสกัดเย็น ดีดีออย สารสกัดจากสมุนไพรทั้ง 8 ชนิดนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เคยรับประทานกันอยู่นะครับสินค้าของเราขาดไปประมาณสัก 3-4 เดือนเนื่องจากสมุนไพรของเรา 2 ชนิดนำเข้ามาไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้นำเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผลิตออกมาวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อเคยรับประทานกันอยู่โทรสั่งซื้อได้เลยสินค้ามีบริการ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างล่างทั้งเรื่องของราคาทั้งเรื่องของการสั่งซื้อการบริการส่งนะครับเดี๋ยวดูได้เลยนะครับสินค้ามีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ